น้องเจมส์ครับ
ครับ
น้องเจมส์กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเคยนิมนต์พระไปในงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรืองานไหนๆไหมครับ
ก็เคยเป็นบางครั้งนะครับ
ครับแล้วเวลานิมนต์พระเนี่ยเขาทำอะไรยังไงกันบ้างครับ
ก็มีกรอกน้ำ
กรวดน้ำครับไม่ใช่กรอกน้ำโธ่
ราดน้ำมนต์
ราดน้ำมนต์เลยแหละครับ ราดน้ำมนต์นี่ดูเปียกกันหมดนะครับเนี่ย อ่ะคำถามของครูทอมครับน้องๆครับถามเกี่ยวกับงานแบบนี้นี่แหละครับเวลาเราเชิญพระไปนะครับถามว่าการนิมนต์พระไปในงานบุญวันเกิดหรือขึ้นบ้านใหม่ต้องใช้ว่าอย่างไรระหว่างสวดพระพุทธมนต์หรือเจริญพระพุทธมนต์15 วินาทีจับเวลา
5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
ตอบว่า
หมายเลข2ครับ
หมายเลข2เจริญพระพุทธมนต์อ้าวทำไมถึงตอบเจริญพระพุทธมนต์ล่ะครับ
เพราะว่าทำบุญวันเกิดจะได้เจริญนะเพราะว่าไอ้นั่นนะครับ
อ๋อแนวคิดน่าสนใจทำบุญวันเกิดเนี่ยจะได้เจริญแล้วเขาไม่ต้องสวดกันเหรอครับทำบุญวันเกิด
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้แต่เราคิดว่างานวันเกิดงานขึ้นบ้านใหม่มันต้องเจริญเจริญดังนั้นก็ต้องใช้เจริญพระพุทธมนต์โอ้น่าสนใจนะครับคิดว่าเจริญพระพุทธมนต์กับหมายเลข5จะทำให้เราเจริญไหมนะ ต้องมาลุ้นกันแล้วฮอนกฮูกถ้าฮอนกฮูกจะตอบว่า
หมายเลข1ค่ะ
หมายเลข1สวดพระพุทธมนต์ทำไมถึงคิดว่าน่าจะเป็นสวดพระพุทธมนต์ครับ
ส่วนมากเขาจะเรียกเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อส่วนมากเรียกแบบนี้ก็ได้ยินแบบนี้มาได้ยินสวดพระพุทธมนต์มาไม่ค่อยได้ยินเจริญพระพุทธมนต์เนอะ แล้วกองเชียร์คิดว่าสวดหรือเจริญครับ
เจริญ
เจริญอ้าวมาดูกันข้อนี้ครับการนิมนต์พระไปในงานบุญวันเกิดหรืองานขึ้นบ้านใหม่เราใช้ว่าเจริญพระพุทธมนต์เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ด เด็ดหรือไม่เด็ด เด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ด และคำตอบข้อนี้คือ เด็ดนะครับนี่เจริญจริงๆเจริญจริงๆนะครับอ่ะความแตกต่างระหว่างเจริญพระพุทธมนต์กับสวดพระพุทธมนต์คืออะไรนะครับเจริญพระพุทธมนต์เนี่ยนะจะเป็นงานมงคล แต่ถ้าสวดพระพุทธมนต์จะใช้ในงานอวมงคลก็คืองานที่ไม่เป็นมงคลนั่นเองนะครับ